คุณผู้ชมค่ะไปเพิ่มรอยยิ้มกันอีกนิดนึงแล้วกันนะคะกับช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอของเราค่ะดีเจพุฒ
ค่ะ อืม
พุฒิชัยของเราคุณพ่อมือใหม่ไง
ค่ะ อ้อ
อุ้มลูกนานสงสัยเมื่อยนะคะเขามีวิธีแก้นะจะเป็นยังไงไปติดตามกับช่วงเจ๊าะแจ๊ะริมจอ
อืม เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ
คุณพ่อป้ายแดงแปรดดีเจพุฒคนขยันงานก็ทำลูกก็ต้องเลี้ยง มันก็จะมีอาการอ่อนเพลียกันบ้าง ปวดเนื้อเมื่อยตัว โอ้ยคุณพ่อหัวฟูเลยล่ะค่ะ อาศัยจังหวะที่ออกมาทำงานนั่นแหละ คลายเส้นกันสักนิดแม่ เอ็นดูคุณพ่อมือใหม่อะค่ะ
โอ้โห
ตรงนั้นแหละแข็งเลย
กองนี้เขาดูแลแต่ ผู้ชายอะนะ
เมื่อยไหมเราเมื่อยไหม
เมื่อย
อดทนนะ
อดทนนะ อดทนนะ
อดอดทนอดทน
โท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  ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ นุ้งเบนปุญญาพร เราเป็นผู้หญิงต้องดูแลตัวเองให้ได้ค่ะ <laughs> ส่วนผู้ชายเขาต้องมีคน take care พี่ๆในกองอะทำถูกแล้วค่ะ ต้องเห็นใจคุณพ่อมือใหม่นิดนึง เอ็นดูเขานะคะ อุ้ย
เจ๊าะแจ๊ะริมจอ